ถอดสารแม่ฮันนี่เลยผู้เจ้ามาหลายๆมาเอาเลขที ฮะ เดี๋ยวเดินตัวไหนเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังเนาะเดี๋ยวสิพาอุ๋งอิงไปขอพ่อนำแม่ฮันนี่ก่อนไปลูกไป
เอาพ่อเหม็นลูกค้ามาตีฮะเนี่ย
ได้ยินเสียงมาแล้วลูกเสียงรถก็มาแล้ว ว้าวอันนี้ลูกค้ามาแล้วลูก
พ่อโจ
ไม่ดีตัวละ
พ่อโจเขามาถึงมองอยู่นี่
เอามองนี่ละลูก
คือมีแต่ผู้ชายเต้นเนี่ย
มองนี่ละสารแม่ฮันนี่มันมีหลายรูปแบบตัวลูก
ป้าดล่ะป้ายทะเบียนรถงามงามแท้นี่แผงเอ้ยก็มีป้ายทะเบียนรถได้สองตัวตรงสามตัวตรงก็มีเลยเอาวะล่ะ
โอ้ยสาวสาวก็ซื้อดอกแผงเลยนะอีละเอ้ยเมื่อวานยายฝันว่าคนหล่อๆงามๆนี่มาซื้อที่นี้ถึกแล้วระวังรอยรถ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 
จ้า
โอ้ยมันเป็นน้ำปากนี่เราอยากเยียบปากจากของเลยเนาะ ฝันว่ามีคนสวยๆหล่อๆงามๆนี่มาซื้อลอตเตอรี่ที่นี่ถึงรางวัลที่หนึ่งพันแล้วมาซื้อที่นี่อีล่าได้โชคได้ลาภเนี่ยซื้อเนี่ย
หลาซื้อบ่เป็นดอกจ้า
โอ้ยซื้อเลขมันบ่ยากดอกสิบอกนะเอาหยิบเอาใบหนึ่ง
โอ้ยมันหลายใบบุญเลยจ้า
ใบเดียวก็จิบรับตาจิบเอาใบหนึ่งฮะเนี่ย ตัวไหนโน้ตัวไหนโน้133เด้ออีแม่เอ้ยเอามา100มาเนี่ยมา100
พ่อโจล่ะบ่มีเงินพอมีเงินพอร้อยหนึ่ง
ซื้อเป็นไปมันนี่นะ
ซื้อเป็นแล้วจ้า
เอออย่างนั้นนะ หลอกขายกันอีกแล้ว
ไปลูกมา
เอา
เนี่ย
เจ้าเนาะ
เอาแผงเอ้ยนะแม่
เขา
เล่น4 มือได้400แล้วนะเจ้านั่น
เขาไปในศาลลูกเขาไปในศาล
โอ้ย
ทราบอะไรดอกแม่ค้าขายลอตเตอรี่เนี่ยนะ
อาที่ขายบดีปันนี้ก็ที่ได้กลับไปขายอีกที่เก่าฮะแน่
อีปอบนี่
สาธุจิตจุดใจจุดของแม่ให้นี่ โอ้ยวันนี้ลูกหลานมาหอดแล้ว อุ๋งอิงลูก
จ้าพ่อ
ตั้งใจขอพร นำแม่ฮันนี่ให้สำเร็จลุล่วงเด้อลุล่วงเด้อลูกเด้อ
จ้า พ่อโจลาว่ามื้อนี้จะมาร่ำถวายเสียงให้แม่ฟังเพื่อแม่ให้โชคให้ลาภล่ะ
โอ้ย ก็ดีแล้วเนาะ ร้องเพลงแล้วจับเลขให้พี่น้องเขาลุ้นน้ำกันแล้วเนาะ ข้างล่างเพื่อนคิดต่อหลายอยู่ที่ลูก ลองเพลงถวายเสียงเนาะ
จ้า
ไม่ค่าลอตเตอรี่ก็ขึ้นต่ออยู่ เรามันหมดได้ล่ะเด้อ เอาสุภาพนี่มาอีกแล้ว สุภาพมาดูแท้
ตาหลุดคนขอเพียงเพียงแล้วไม่รักคนเดิมแบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่ทางใจ นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กับใครโอ้พอใจซ่อนเร้นเป็นผู้หญิงทดลองน้ำตาไหลบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซบยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจเมื่อเช้ามือเลยสิมองร้องไห้ในห้องเป็นอาทิตย์เปิดเทปประกอบใจยามมาไหล ไปทุยินเขาทาง น้ำตาไหลพักเต็มถ้วยน้ำตาไหลพักเต็มถ้วยเพราะผู้คอยโทรมาเบื่อเกิดมาจนก็มีมองเสียคือฉันผู้นี้และคนที่มองว่าทนคงและผู้รักเธอน้อยจอยให้ใจแล้วสร้างคนตัวเองก็เลยอยากเก่งใจหุ่นคนนี้ เจอตัวเองคนนี้ของเรา ถึงเงาให้สงสารสักหน่อยหลวงปากใจตามที่ไปดังรอยจากว่ารักและฉันก็จะคอยที่ตั้งเพียงอ้อยให้น้องคอยอดรอ ถึงตรงน้ำทนเอาไว้ถึงตรงน้ำทนเอาไว้อภัยน้ำก็บอกว่าผู้ชายแต่เจ้าใจมันแก่นไม้รักแต่อายขอรักความจริงจริงเดียวบ่เคยคือหลอกสองใจนั้นมันคือตัวพี่แล้วขอลองพี่อยู่ใจใจเขาตกลงแต่เศร้าอดทนมาด้วยแต่ชื่อน้ำตาไหลบนสูงเมื่อเต็มห้องที่นอนแกนอนอกหักรักพี่ทนมาเป็นปี พอลงจ้า เดี๋ยวนอนก่อนซอยกันเด้อจ้า เจอผู้เป็นผู้ดีของเรา ถึงเดิมให้สงสารสักหน่อยหลวงปากใจตามที่ไปดังรอยจากความรักและฉันก็จะคอยที่ตั้งเพียงไว้ให้น้องคอยอดรอ ถึงตรงนั้นทนเอาไว้ถึงตรงนั้นทนเอาไว้อภัยน้ำก็บอกว่าผู้ชายแต่เจ้าใจมันแก่นไม้รักแต่อายขอรักความจริงจริงทีเดียวมันเคยคือดอกสองใจนั้นมันคือตัวพี่น้องขอร้องพี่ยกใจใจเขาตรงตรงแต่เศร้าอดทนมาด้วยแต่ชื่อน้ำตาไหลบนสู้เมื่อเต็มห้องที่นอนแกนอนอกหักรักพี่ ทนมาเป็นปี พอลงจ้า
เอามาเสียไปใส่เบิดแล้ว มาล่องหมวนไทยละเอ้ยทั้งผู้งามทั้งล่องมวนหลาย
เออ
แม่อย่างแม่
อีกมือสองมือนี่เด้พี่น้องเพิ่นสิมาขอโชคขอลาภนำเฮา
เอาขอส่งขอรับจังไรบ่ได้ขางัวขายไหม
โอ๊ย คนสีมัน รุ่นเฮาลวงให้
โอ้
เอาอีกป้อมนี่ แม่หมอมา
เจ้าอยากได้ผัวสิแม่ ถ้ารู้
ข้าเห็น
ถ้าเหม็นหีเจ้าของ
เออกูก็ว่าแมนอยู่
แม่ชิดบ้านหาซาบ้านลือ
ว่า มื้อนี้แม่สุภาพพี่บอก
เขาก็มาแต่เจ้านี่ได้ชิว
แม่นเจ้าแม่มึงไหนเจ้าพ่อมึงไหน ก็มาสู่แม่อยู่มึงนี่ มาลูกมา มาจับฉลากลูกไปมาโชคมาพี่น้อง
กูสร้างเสียงหออีเวอร์
บ่ถึงทางเนาะอีสองแม่ลูก
หลบ
มาย้ำไหนย้ำนะ
หมอ คุณหมอ รถรีเวอร์อยู่ใส่แม่ข่อยเป็นบ้าหมู
อีบ้า เจ้าแม่ เจ้าแม่ว่าไงว่าไง
สิตบบักแต่จะผ่านเจ้าแม่มันจะใส่ปะเนี่ยเอา ว้าย โอ้ ข้าเก่งกว่าเธอเกิน
เนี่ย
อีน้อย อีน้อยมันไม่พลังไม่ไหวแล้วพี่วะ
อีน้อยอีน้อยมันก็ได้ไงคักตอนไหน
มันสิมาพาพี่พาน้องร่ำรวยมันสิมามอบโชคมอบลาภให้พี่น้อง
ป้า
มาลวงไงแม่นะลูก
ป้า บารมีแผ่ไพศาลแม่คอยเก่งกลัวอำนาจผู้ส่งขาวๆอันแม่
มึงไปยัง
เก่งกลัวอำนาจเรา
ผู้ใดสิบ่เก่งเล่าส่งข่าว
ปาดอำนาจแผ่ไพศาลเขียวมรกตเอ็นเอ็นเลย อีหลา
มาลูกมามาลวงไห้เลยแม่นะ
โอ้ยอยากจะละเกิน
ถ้าว่าพอก็ได้บอกพระเจ้าได้ลูกว่าอีหลาสิไปลวงไหได้ลูก
พ่อโจ ลาย่านลาจับเรามันมีดราม่าถ้าบ่ถือนั่น ลาย่านพ่อพ่อแม่ FC เพิ่นเสียใจ
โอ้ยพอต้องยานดอกอีหลาดามากที่พาไปตัวบังหูมัน
บ่ต้องย่านเพิ่นเสียใจดอกลูกจับถือก็ถือแต่อะไรมันก็มีอยู่แล้วล่ะดราม่านั่นนะ
เออ
เพราะว่า มันเดี๋ยวจะสู่ดวงวาสนา
เออ
จังหวะในโอกาส
ล่วงแล้วนะลูกเนาะ
มาลูกว่ามา
อย่าอยากว่าใครอย่าอยาก
ล่วงให้พี่น้องโลดพี่น้องน้องข้าอยู่ข้างหน้าเวทีมันติดต่ออีหลาบางหลายเลยเนี่ยเลขสองหมื่นมือเลยลูกล่วงรถเนาะล่วงรถสี่สอีหลาล่วงพ่อติดไล่สด ให้พี่น้องคู่ทั่วโลกเมืองรับกันเลยว่าเลขตัวไหน
ยูทูบเบอร์ครับมา
เอาเลยลูก
อันนี้อยู่แต่กับ YouTube
จับเดินได้ล่ะอีแม่จะได้ขายลอตเตอรี่เร็ว
สวัสดีนะสวัสดีครับพี่น้องครับแนวลามาแล้วครับตอนนี้อยู่ในสามแยกนี่ครับผู้นี้ได้มาล่วงไหครับ
พ่อบอกคือพ่อใหญ่โจแถว
สาธุเด้อ
สาธุ
อีหลาขอให้พ่อพ่อแม่ FC ทุกคนได้โชคได้ลาภนำอีหลาเด้อจ้า
นี่เขาปั๊บ เอาสองตัวล่างมาด้วยลูกเด้อ
โอ้
สองตัวล่าง
เอา สองตัวหลานสอง
ๆอยากแม่นๆได้ล่ะเด้อให้เล็กมีแปดเด้อ
จับเลยเด้อจ้า
อยากให้มันมีแป๊ดด้วยอีละ
ให้มันมีแปดมีเก้าเด้อล่ะเด้อ
หมายเลข
หกอีกแล้วอีห้าเลขกู68เด้อ68เด้อ
อีกตัวหนึงลูกเล็กล่างเล็กล่าง
68กับเก้าเด้อ
หมายเลข
7
7 6 7พี่น้องเฝ้าเฝ้าโทษซื้อลือเจ้ามือเสียอันก่อนเร็ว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 
7กับ8มันใกล้กันนะเอา
สามตัวบนลูกสามตัวบน
หนึ่ง
หนึ่ง อีกสองอีกสอง
อุ้ยกูสั่ง
โอ้ยยังพอรอคาโตกูปีนี่
สี่
14อย่างเนาะ49ตัวลูก
สี่
144โอ้ย144ลูกกูมีอยู่ที่ว่านี่กูเอาวัตถุโตนะผู้ใดเอานะกูเอาวัตถุโต เอาวันนี้ลูก
144
นี่อย่างไร ป้าค่อยขายค่อยว่าขายค่อยขายค่อยเที่ยวไว้แต่ซื้อแต่ของแล้วเนาะ กูสั่งผีบ้าสมนี้
ก็ได้ซ้ำ144กับ6776
เจลำพันธ์อย่าเฝ้าอ่านเด้อ6776นะเจ เลขล่างสองตัวบน พันพูดพันพันพูดพันโอเซโอเซ มาจากไหนลูก วันที่ 16
พ่อโจ ลาขอขอบคุณพ่อโจเด้อจ้าที่เปิดโอกาสให้อีหลาและก็รับลาเขามาอยู่ในวง ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ขอบคุณพี่ๆในวง และก็อาจารย์นักดนตรี ที่เปิดโอกาสและก็รับอีหลาเขามาอยู่ในวง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
คิดดีทำดี สิ่งที่ดีๆตามมาได้ลูก พ่อคิดว่า FC ทั่วโลกเพิ่นกำลังเมืองอีหลาอยู่ ขอให้อีหลา ทำตัวน่ารัก ฮัก FC หลายๆฮักองค์กรเยอะๆอีหลาคิดดีทำดี สิ่งที่ดีๆตามมา พ่อก็สิปั้นหนูให้เป็นดาว เป็นเพชรเม็ดไม้เพชรเม็ดงาม ดาวดวงงามๆเจิดจรัสอยู่บนฟ้าเลยลูก